วันนี้เวลา 13:30 น.ที่โรงพยาบาลยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบตำรวจโทวัชรินทร์ นพวงศ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายซุ่มยิง ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจตำรวจยะลา 9133 หมู่ 5 ตำบลพร่อน อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้